ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาเป็น part ที่ 4 ของเกม Resident Evil 3 Nemesis นะฮะ สืบเนื่องจากตอนที่แล้วนะฮะ ที่ผมไปเอาสายฉีดเพลิงมานะฮะ fire hose มานะ ก็ฉีดดับเพลิงไปแล้วนะฮะ ก็เข้ามาถึงตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันต่อนะฮะ ไปเลยกันเลยครับ เนี่ยไปเก็บประแจธรรมดามานะ แคลงนะ อันนี้ไม่ขึ้นสนิมนะ อันนี้ประแจอย่างดีฮะ เนี่ยเจอปีศาจกระโซกครับ นี่ฮะแหมจะมากระโซกเราชิงกระโซกซะก่อนนะ
Wait!
เดี๋ยวเนี่ยเจอเหตุการณ์อะไรขึ้นนะ มีการยิงกันนะ เสียงปืนนะ
What did you do?
เนี่ยทำอะไรนะ
I had no choice.
เฮ้ยฉันมีทางเลือกไม่มากหรอก
He was about to turn into a zombie.
ไอคนนี้มันจะเป็นซอมบี้
It would have been a threat, so I eliminated it.
ฉันก็เลย จะเป็นต้องฆ่ามัน
Not now, I'm busy.
เนี่ย บอกว่าอย่ามายุ่งกับธุรกิจของฉัน not my business นะ เนี่ยได้ business fact นะ ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลยฮะไอ้นิโคไลนะมันพฤติกรรมมันไม่ค่อยจะดีแต่ไหนแต่ไรนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปคอมพิวเตอร์นะ ไปกดดู password ก่อนนะ Manager Report นะ กดที่รีโมทดูก่อนนะว่ามันมี password อะไรบ้าง อ๋อแอดราวิลนี่เอง ขายสินค้านะฮะ จะไปขายในกลุ่มเรโทรนะเดี๋ยวจะว้าวนะ แอดราวิลนี่เองนะ เนี่ย A D R A นะฮะ แล้วก็ V I L แล้วก็ Enter นะ เนี่ย confirm หรือเปล่าครับ ไม่มีอะไรมาก เนี่ย ประตู Security ก็จะเปิดออกนะ ปลดล็อกเรียบร้อยครับ ก็เข้าไปนะฮะ part นี้ก็จะได้ถึงหอนาฬิกาแน่ๆฮะ ชัวร์เนี่ยโอ้กระสุนบานเลย เนี่ย gunpowder B นะเนี่ย เนี่ย เสร็จแล้วเอาอันนี้ออกมาฮะแถบดินปืนนะ เนี่ย กระสุนปืนช็อตกัน33นัดนะฮะ เนี่ย ไปเก็บ นี่ฮะ oil additive นะฮะ ผสมกับ mix oil อ่ะเกือบ ผสมกับ mix oil นะ เนี่ย เป็นการเขาเรียกเป็นน้ำมันเสริมนะฮะ นี่ฮะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ เอาแล้ว ไม่มีอะไรมากฮะซอมบี้มันบุกฮะนี่ฮะ โอ้โหเต็มเลยฮะ อ๋อ โอ้โหนี่เขาไหลลองลั่นเลยฮะโอ้โหซอมบี้มา เอาแล้วก็นึกว่าจะเก่งนะฮะ มาใช้บริการพี่เต้าหู้อีกแล้วนะ นี่ฮะมาแล้ว กระซวกครับ กระซวกครับกระซวก กระซวกฮะแหมยังตายไม่หมดนะฮะแหมกระซวกซะ เนี่ยมาฮะ กระซวกครับกระซวก อ๋อร้องแล้วยังมีอีกเนี่ยมีอีก โอ้คลานเหรอคลานเหรอเนี่ยกระซวกครับ ซอมบี้สาวก็ไม่เล่าเว้นนะ กระซวกครับเลือดท่วม เนี่ย ก็เสร็จภารกิจของสถานที่ตรงนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะออกไปแล้วนะ เนี่ย อ้าวแหลกเกินพี่ นะ เดี๋ยวจะเข้าไปตรงจุดแรกๆที่เรามาเลยนะ ไปหาไอ้คนที่มันเอาตัวเข้าไปใน รถคอนเทนเนอร์นะฮะ ครับเดี๋ยวไปกันเลยฮะ นี่ฮะทางนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปเอา ประแจหมุนนะฮะไปไข ตรงทางที่ผมจะบอกให้นะฮะ เนี่ย อุ้ยโอ้โหตกใจ แม่โดดมาไม่บอก ตกใจหมดเลยนี่ นี่ เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 คนที่เป็นโรคหัวใจมาเล่นเกมนี้ขึ้นมาเดี๋ยว ช็อกตายพอดี แหม ทะลุเข้ามาได้ นะ เดี๋ยวไปทางนี้ก่อนนะฮะ วิเรียคาวาอิกาอีกแล้วเรียคาวาอิกาเหรอ เนี่ยเอาไปแจหมุนไปไขตรงนี้ เนี่ย เนี่ยหงิดงิดหงิดงิดนะฮะเสียงอมตะมากเลย เนี่ยได้กระสุนเกเน็ต3 อันเลยนะ เนี่ย นะเอาสุดกระเด็นไปเก็บก่อนนะ เดี๋ยวเอา อันนี้เอาฟิลมาด้วยนะ มาทางนี้ครับมาปลดล็อกประตูก่อนนะฮะ นี่ครับ เป็นทางลัดนะฮะจะได้มาถึงตรงนี้ไวๆนะฮะ ไวๆมาๆยังคงกิ้งนะฮะ นี่ครับ ทำมาทางนี้นะฮะ เนี่ยกระซวกครับ กระซวกครับแหมล้มนะกระซวก อุ้ยมีเสียงร้องด้วยฮะ กระซวกครับ มาทางนี้ฮะ โอ้โหยังมีจะมีเสียงอีก แหมเสียงมันจวนใจเหลือเกินนะ มาทางนี้ครับ อุ้ยเสียงอะไรครับ โอ้ย เสียงเหมือนผู้หญิงร้องฮะขอความช่วยเหลือ นะ เฮ้ยโหกระโซกเสร็จแล้วมันก็ยืนดูผลงานนะ แม่สงสัยผู้หญิงคนนี้แน่ๆเลยเนี่ยโดนร้องที่ว่าร้องโดนกัดเนี่ย นี่ฮะ กำลังกระซวกใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวไปกระซวกไอตัวที่นอนๆอยู่ก่อนนะ นี่ฮะ แหมนอนเหรอนอนเหรอ นี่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 กระซวกครับมาหลายทีซะด้วย นี่ฮะ เอาละมากระซวกไอตัวนี้นะไอตัวที่มัน เข้าอยู่แล้วคอนเทนเนอร์นะในสุดมันก็โดนกระซวกจนได้ฮะ แหม ออกมาแล้วยังโดนกระซวกไม่น่าจะออกมาเลย ออกไม่ได้นะมันร้อนนะต้องออกมานะเนี้ยเข้าไปดูใน ตู้คอนเทนเนอร์นะมีอะไรบ้าง จะมีหนังสือของเขานะ เนี่ย Daily Memo นะแล้วก็มี gunpowder เยอะแยะเลยนะ เนี่ย ผสม gunpowder B ก่อนนะ เนี่ย เราก็อัดดินปืนออกมา ผมว่าไว้ตรงนี้ก่อนเลยดีกว่านะเพราะว่ามันใช้บ่อยนะ เนี่ยเอาเครื่องอัดดินปืนออกมาครับ เนี่ย ใจ เห็นการอ่านมัน เห็นการแบบใหม่นะ เนี่ย เอาละฮะเรียบร้อยแล้วครับเฮ้ยแม่ยังมี gunpowder อีกอันนึงครับผมไม่ทันมอง เก็บไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปเอาดินปืนมาผสมนะกับดินปืน เอาละฮะเสร็จแล้วเราก็ ไปจนถึงนู่นเลยฮะทางรถไฟนู่นเลยนะ แต่ก่อนถึงทางรถไฟก็เจออุปสรรค ขวากหนามก่อนนะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนนี้แหละที่ว่าโดนกัดแล้วร้องนะที่ผมได้ยินนะ เนี่ยมาทางนี้ครับ โอ้โหมีเสียงซอมบี้ด้วยฮะโอ้โห เนี่ยมาทางนี้ครับ เนี่ยเข้าทางนี้ฮะ ทำงานเราอ้อมไปไกลเลยนะอันนี้ไม่อยากจะอ้อมไกลนะใช้ทางลัดเอานะ เนี่ย เห็นไหมฮะถึงแล้วครับตรงนี้ สะดวกง่ายดาย เนี่ย เสร็จแล้วมาทางนี้ นะ เข้าประตูไปฮะ ตามทางเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ก็บอกแนวแบบวิ่งสู้ฟัดเลยเหมือนกันนะ เนี่ยไปเรื่อยๆ แน่ซาวตรงนี้มันดีกันนะฮะเนี่ย เอาละถึงเหตุการณ์แล้ว จะมีกล่องตรง ท้ายรถตู้นะ มันหล่นลงมานะ แล้วทางจะมีซุดด้วยฮะเนี่ยฮะเนี่ยฮะ เฮ้ยโอ้ย อย่างเงี้ย เฮ้ยทำไงดี จะ climb up หรือ jump off ดีเอา jump off นะ เพื่อเหตุการณ์ที่เร้าใจนะ เฮ้ย เนี่ย เราจะไปเจอกับ ตัวหนอนนะ เนี่ยหนอนแบบโตเต็มวัยเลยนะเนี่ยมันกำลังหลับอยู่นะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เนี่ยมีตัวลูกๆมันด้วยนะแม่ เมื่อกี้มัน จะดูดเลือดเรานะไม่ได้แล้วฮะเต้าหู้ไม่มีเลือดให้ดูดนะ เดี๋ยวดูก่อนนะไอ้ศพนี่มีอะไรให้เก็บไหมไม่มีแล้ว สงสัยศพนี้ก็คงจะโดนซอมบี้หรือไม่ก็หมาซอมบี้กระโซกเอานะ เอาละกลับมาที่เดิมอะ <laughs> ไม่มีอะไรมากเลยนะแค่เหตุการณ์มันตื่นเต้นนั่นเองนะ เอาละระวังนะเดี๋ยวซอมบี้จะออกมาจาก นี่ครับมันมาแล้ว นี่ครับมาแล้วอุ้ยโอ้ แหม มาแล้วยังอุตส่าห์เตือนแล้วไม่มันมาแหมโดนซะเอง ได้กระสุนเกรเนตมานะ เฮ้กระสุนเกรเนตอยู่ไหนวะ เอาละไปต่อ หรือเปล่าเอ่ยตรงนี้แน่ๆ ประตูเนี่ย ไม่ใช่ฮะเดี๋ยวมาทางนี้มาทางนี้ อยากจะอ้อมไปตรงร้านอาหารนะ ฮะ มาแล้วครับ นี่ฮะ เข้าไปฮะ เข้าตรง แรคคูนซิตี้ฮอลล์นะ เนี่ย เอาชิ้นส่วนปืน M73A ออกมานะฮะเดี๋ยวต้องประกอบแล้วนะ M37A เนี่ยผมจะไม่สตราช ว้าวมาแล้วในมีซีดนะ กระซวกครับแหมคิดจะโชกสแลมเรา เอามัน drop อะไรมาให้หรือเปล่าเอ่ย เอาทำไมไม่ drop อะไรมาให้เราล่ะ เอางานเข้าแล้วไม่ drop อะไรมาให้ด้วย เฮ้ย ไม่ยอม drop ของมาให้นะ ไปตรงนี้ฮะเดี๋ยวจะเจอเหตุการณ์นะเนี่ย เฮ้ย เหตุการณ์พื้นมันถล่มลงมานะเนี่ยพื้นแตกแล้ว อ๋อ ร้องเซ็กซี่มากเลยฮะเต้าหู้ โอ้ เนี่ยแต่เจอหนอนยักษ์นะฮะ เนี่ยเฮ้ย มีอะไรมากเลยฮะ นี่ฮะมาทางนี้ฮะ กระซวกครับ เนี่ยอันนี้กระซวกครับ กระซวกครับ กระซวกครับ แล้วไปกดนี่ฮะปุ่มตรงนี้นะกดสองที่นะแล้วจะสามารถเรียกบันไดฉุกเฉินมาได้นะ อีกที่หนึ่งฮะเนี่ยกดนะ เนี่ย แล้วก็สามารถเรียกบันไดฉุกเฉินมาได้นะ เนี่ย เอาละเราจะได้ไป สู่หอนาฬิกาสักทีนะฮะ โอ้โห กว่าจะถึงงานหลายมุมฉากเหลือเกินนะ เนี่ย เนี่ยเหลือฟิวกับ mix oil นะเอาฟิวไปใส่ครับ เนี่ย แล้วก็น้ำมันไปใส่ครับ เนี่ย
It looks like we're ready to go.
โอ้เธอทำได้ดีมากเลย
Here, take this.
นี่เอานี่ไป ได้กระสุน grenade ไฟมานะฮะ
Okay.
โอ้ตกลง
Nikolai
นิโคไลอ่ะ
won't be joining us.
เขาไม่ได้มาด้วยเหรอ
I understand.
ฉันก็ไม่เจอเขานะ
I'll operate the cable car.
แต่ ผมว่าอย่าคิด
Let's go.
อะไรเลยเราไปกันเถอะ อย่าไปสนใจมิคาเอลอะ เนี่ย
It's looking good.
อ่ะเดี๋ยวจะลองดูนะ รถไฟจะไปไหมเอาไปครับ เนี่ย โอ้ โหมิคาเอลร้องลั่นเลยฮะ
Mikhail!
มิคาเอล เนี่ย
Mikhail!
มิคาเอล เอาละฮะจะกำนเวรมาแล้วนะเนมิซีสครับ อันนี้ง่ายๆฮะ เข้าประตูไปฮะ
Jill! Get out of the cable car!
บอกเต้าหู้ รีบเข้าไปเร็ว
Now!
อ๋อโอ้ยแหลกครับแหลก
Mikhail, wait!
เนี่ย ข้ามไปดีกว่ามันแหลกครับ เนี่ยโอ้โหยิงใหญ่แล้วมาโมนขโมยมาเลย ฮะกระสุนปืนหมดนี่ฮะเจอตบฮะกระสุนปืนหมดนะเสร็จแน่ โดนนะฮะนี่ครับเวียงครับโอ้โหไปครับเร็ว ต้องใส่ต้องใช้ไม้ตายขั้นสุดท้ายฮะนี่ครับหมายจะมักซวกแล้วฮะ ต้องเจอนี่ฮะระเบิดปรมาณูฮะ ไอ้ฮะกระเด็นเลยนะ แต่มีซิกันมีซินะเจอระเบิดเข้าไป
Mikhail.
มีเคย
No! The brakes are out!
ไม่ เราหยุดรถไฟไม่ได้ เอาละฮะมีตัวเลือกให้เลือก2ตัวนะ ระหว่างเราจะโดดลงหน้าต่างหรือว่าจะใช้ emergency brake นะฮะโดดลงหน้าต่างครับ
It's useless.
เดี๋ยวเจอกันนะ ไม่ เนี่ย ถ้ารถไฟมันก็จะไปอย่างทุลักทุเลนะ เนี่ย โอ้โห ไปชน แหลกเลยนะ โอ้โห เสียงเต้าหู้เร้าใจเหลือเกินนะ เสียงเซ็กซี่มาก ก็ขอจบ part ที่ 4 ของเกม Resident Evil 3 Nemesis แต่เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ภาคนี้ไม่ดีไงก็ติดชมกันมาได้นะฮะ แล้วพบกันใหม่ใน part ที่ 5 นะครับ สวัสดีครับ